สวัสดี FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครู ได้มาขอโชค
ให้ครบค่ะ
กับตัวเลขเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ให้ครบ ให้สวยงาม
นี่นะครับ แม่ครูก็ มาขอกับเจ้าย่าโสพีนะครับ
ใครเห็นคลิปนี้มีโชคถูกหวยปังๆนะคะ ใครโชคดีเห็นคลิปแม่ครูวันนี้ถูกหวยปังๆนะคะ
นี่นะครับ ก็ขออภัย FC นะครับแม่ครูไม่ได้ ถ่าย YouTube นานนะครับ เพราะว่า แม่ครูติดในภารกิจนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วขอโทษ FC ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลง YouTube นะครับ ซึ่ง ตัวเลขของแม่ครูก็เข้าทั้งข้างล่างและบนนะครับ ก็ได้ หลายตังค์กันนะครับ
ไปแช็คให้แม่ครูหน่อย เริ่มมา
แม่ครูเคยมาขอกี่ครั้งแล้วนะแม่ครู กับเจ้าย่า
สี่ครั้งแล้วค่ะมาขอที่นี่4 ครั้งแล้วนะคะ4 ครั้งนี้ไม่เคยพลาดนะคะ แต่มาที่นี่ทีไร จะมีเลข7ทุกที เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูรอบนี้เรามาดูว่า มาครั้งนี้จะมีเลข7อีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาที่นี่นะลูก มาขอกับย่าทีไร จะมีเลข7เดี๋ยววันนี้เราดูกันค่ะมีหรือเปล่า
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้รอดูติดตามกับแม่ครูนะครับ ว่าจะเป็นเจ็ดอะไรนะครับนี่นะครับ
จะเป็น7ไหมเนาะนะคะ ฉีดน้ำหอมให้ย่าก่อนนะคะทุกครั้งนะคะลูกถ้าเราจะขอโชคกับย่าตะเคียนนะคะหรือว่าถ้าใครอยากที่จะลองทำเหมือนแม่ครูนะคะย่าตะเคียนนะคะท่านจะชอบเกี่ยวกับผ้าเจ็ดสีนะคะจะชอบเกี่ยวกับน้ำหอมนะคะลูกเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราบนบานศาลกล่าวเนี่ยกับย่าตะเคียนทุกครั้งนะคะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเครื่องประดับนะคะเพราะว่า ย่าท่านเป็นผู้หญิงเป็นนางฟ้าผู้หญิงท่านก็ชอบอะไรที่สวยงามแต่ว่าก็ชอบอะไรที่มีกลิ่นหอมนะคะถ้าเป็นดอกไม้ก็อยากให้เป็นดอกไม้สดนะคะลูกถ้าเป็นดอกไม้สดได้ก็ดีนะคะแต่ว่าย่าท่านจะไม่เน้นเรื่องพวงมาลัยนะคะท่านจะไม่เน้นเรื่องพวงมาลัยดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยท่านจะไม่เน้นท่านจะเน้นออกไปในดอกไม้ที่เป็นกลิ่นหอมก็คือดอกสะเลเตดอกมะลิอย่างเงี้ยค่ะลูกหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ที่เกี่ยวกับดอก ลีลาวดีอย่างเงี้ยท่านจะชอบนะคะชอบมากจำปีสีขาวอย่างนี้นะคะถ้าหากว่าใครอยากจะขอโชคกับย่าตะเคียนดอกไม้เหล่านี้ถ้ามีมาด้วยแล้วจะแม่นมากนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำหอมนะคะน้ำหอมนี้ ท่านจะชอบที่สุดนะคะ วันนี้แม่ก็จะฉีดให้กับท่านนะคะเราก็จะฉีดหมดเลยนะคะ เพราะว่า ฉีดให้กับกุมารีด้วยนะ
นี่นะครับ
วันนี้แม่ครูนะคะ แม่ครูจะขอท่านแต่ว่าวันนี้ท่านปะแป้งไหมถ้าเป็นหวยของรัฐบาลน่ะแม่จะปะแป้งนะคะเพราะว่าหวยรัฐบาลเนี่ยจะต้องส่งกลิ่นด้วยกำยานของแป้งหอมถึงจะศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าถ้าเป็นของต่างประเทศก็คือลาวพัฒนานะคะอย่างนี้วันนี้แม่ครูจะขอหวยต่างประเทศก็คือ ลาวพัฒนานะคะของประเทศลาวแม่ครูก็จะใช้ธูปจุดละกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีเลข7หรือเปล่ามาค่ะแม่จะเริ่มพิธีกรรมเลยนะคะ วันนี้ จะขอเป็นจุดธูปเอานะคะจุดธูปกำยานนะคะปกติก็จะจุดธูปหอมแล้วก็จะนับธูปแต่วันนี้ไม่ขอนับธูปนะคะขอจุดธูปกำยานละกันนะคะ ในเรื่องของการจุดธูปนะคะ ก็คือใช้ธูปกี่ดอกคะแม่ครู12ดอกนะคะ ธรณีนะคะเราจะใช้ธรณีเป็นที่ตั้งนะคะก็คือ12นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะขอจุด12ดอก เพื่อเป็นการบอกกล่าว ว่าเป็นสิ่งที่มงคลยิ่งแล้วก็เราจะได้อะไรดีๆกลับบ้านนะคะวันนี้เราจะถูกหวย3ตัวตรงกันนะคะลูก ก็แม่ก็จะเริ่มจุดเลยนะคะ ก็บนบานศาลกล่าวนะคะในวันนี้ก็คือรอบต่อไปแม่ครูจะนำผ้าชุดขาวมาถวายย่า3ชุดนะคะเป็นชุดพราหมณ์นะคะ ชุดขาวพราหมณ์มาถวายย่านะคะมาแก้บนย่านะคะแม่ครูบนบานศาลกล่าวด้วยชุดถือศีลมยะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นเลขตัวไหนกันนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะลูก
นี่นะครับ เดี๋ยวรอดู ธูปกำยานกันนะครับ ตอนนี้แม่ครูก็ได้จุดธูปกำยาน เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวเลข ของเพื่อนบ้านหรือว่า เลขลาวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ย่าท่านบอกว่า ไม่ให้พูดตัวเลขนะครับนี่นะครับ ให้แปลเอานะครับ อย่าลืมตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายสุดจะเป็นตัวแปลนะครับนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ